สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคนผมธีนะครับ ปีใหม่นี้นะครับและคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของปีนะครับที่ผมเนี่ยจะมาใช้ชีวิตในป่าอีกหนึ่งวันนะครับทุกคนสำหรับปีใหม่ 2568 เนี่ยนะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยและครอบครัวนะครับก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยแล้วก็ขอให้มีสิ่งดีๆเนี่ยเข้ามาในชีวิตตลอดทั้งปีเลยนะครับและสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามผมมาตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วก็จะมาถึงปีนี้ด้วยก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผมก็หวังว่าพวกเรานะครับก็จะผ่านพ้นปีนี้ไปอีกปีหนึ่งด้วยกันแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็พบเจอแต่สิ่งดีๆสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะขอทำที่พักก่อนนะครับเพื่อนๆ เพื่อนครับตอนนี้เนี่ยเราก็ทำที่พักกันเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งในค่ำคืนนี้นะครับ ผมก็ จะใช้ที่นี่เป็นที่พักอาศัยนะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะลืมอะไรบางอย่างนะครับเพื่อนๆ เหมือนว่าผมจะลืมเอาข้าวสารมานะครับ ซึ่งทีแรกเนี่ยผมคิดว่าทำที่พักเสร็จแล้วก็จะหุงข้าวแล้วก็ทำกับข้าวกินนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้นะครับ ผมลืมเอาข้าวสารมาทุกคน ซึ่งอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นกระทะหรือว่า จามชามนี่คือผมเตรียมมาหมดเลยนะครับ ยกเว้นข้าวสารนะครับทุกคนที่ผมเนี่ยลืมเอามานะครับ ทำยังไงดี จะกลับบ้านก็ ค่อนข้างจะไกลอยู่นะทุกคน ถ้าผมกลับบ้านนะครับ ผมก็ น่าจะไม่มาแล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้ทานข้าวมาเลยนะครับ ตั้งแต่ ช่วงเวลา 10 โมงนะครับที่ผมเดินทางมา ตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงเย็นแล้วนะครับทุกคน ซึ่งบริเวณนี้นะครับก็จะมีพวกนกพวกอะไรเนี่ยเยอะนะครับเพื่อน แต่ว่าเราก็ไม่อยากทำร้ายสัตว์ป่านะครับ ผมคิดว่าผมใส่กระเป๋ามาแล้วนะครับ แต่ว่าผมน่าจะลืมไว้ที่บ้านนะครับทุกคน นี่ก็ไม่มีนะครับเนี่ย ซึ่งผมเนี่ยนะครับ ทุกคนเตรียมเครื่องปรุงอะไรมาเรียบร้อยเลยนะครับเนี่ย มีทั้งหมูแล้วก็มีกระเทียมพริกนะครับ ซึ่งผมคิดว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาทำกับข้าวแล้วก็หุงข้าวกินในป่าเช่นเคยนะครับ นี่นะครับ ทุกคนใบกะเพราอะไรก็เอามาครบหมดเลยนะครับ ยกเว้นข้าวนะทุกคนไม่ได้เอามา ขี้ลืมจริงๆเลย ตอนนี้เราก็ดื่มน้ำไปก่อนทุกคน ไม่ไหว เซ็งเลยครับ เพื่อนๆครับ ผมมีอะไรจะเล่าให้ฟังนะครับ ระหว่างที่ผมเนี่ยทำที่พักแล้วก็กำลังตัดไม้อยู่นะครับ แล้วมือถือผมหายทุกคน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมตกใจมากเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมเดินทางมานะครับ ผมไปหลายจุดมากเลยนะครับ กว่าจะมาหาที่ตรงนี้ใช่ไหม ผมก็คิดว่ามือถือผมเนี่ยจะหาไม่เจอแล้วนะครับ ซึ่งผมก็เดินกลับไปตามรอยที่เดินมานะครับ ปรากฏว่าตกอยู่ในร่องห้วย ถ้าหากว่าไม่เจอนะครับทุกคน โอ้โห ผมเสียใจแย่เลยนะครับ เพราะว่าในมือถือเนี่ยมันมีข้อมูลต่างๆ แล้วก็งานเนี่ยมากมายเลยนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับทุกคน แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมเป็นคนที่ขี้ลืมมากๆเลยนะครับ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาต่อเติมอีกสักหน่อยหนึ่งดีกว่านะครับ ไว้เป็นที่นอนของผมในอนาคตหรือว่าในวันข้างหน้านะครับทุกคน เราจะต้องเอาไม้เนี่ยนะครับเพื่อนๆค้ำไว้ทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่แบบว่าเวลาเราขึ้นไปเหยียบนะครับ ไม้ตรงเนี้ยมันจะได้ไม่อ้าออกมานะครับ เพื่อที่เป็นการกันเอาไว้นะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนพอเรามัดอย่างนี้นะครับ มันก็จะแน่นเลยนะครับ ทีนี้เราก็ไม่ต้องกลัวว่าไม้เนี่ยมันจะกระเด้งขึ้นมาหรือว่าหัวเนี่ยจะหลุดออกมานะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ทั้งหัวแล้วก็ท้ายเลยนะครับ เพื่อนๆครับ ผมคิดว่าในเมื่อวันนี้ ผมลืมเอาข้าวสารมาแล้ว แต่ว่าผมก็เอาเครื่องปรุงต่างๆ หรือว่าเอาหมูมานะครับ ซึ่งผมคิดว่ากว่าจะกลับไปถึงบ้านเนี่ย ก็ค่อนข้างจะไกลนะครับ กลัวว่าหมูที่เราเอามาเนี่ยมันไม่ได้แช่เย็นมากลัวมันจะเสียนะครับ ทุกคนผมก็เลยคิดว่า จะก่อไฟนะครับ แล้วก็ทำกับข้าวแบบง่ายๆนะครับ อย่างเช่นแบบผัดกะเพราเงี้ยนะครับ ซึ่งที่ถ้าหากว่าเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเอากลับไปกินที่บ้านได้นะครับ ดีกว่าปล่อยเอาไว้แล้วก็ให้เนื้อเนี่ยมันเสียนะครับ ทุกคน ซึ่งในเวลานี้นะครับเพื่อนๆก็ประมาณ4โมงเย็นแล้วนะครับ ผมก็ จะก่อไฟแล้วก็ทำกับข้าวนะครับ ทุกคนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านกันนะครับ ในการอยู่ในป่านะครับเพื่อนๆใบไม้แห้งเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยนะครับ ในการจุดไฟนะครับ ทุบเลยนะทุกคน ช้ำแค่นั้นพอ ในการใช้ชีวิตในป่านะครับ ทุกคนแล้วก็อยู่แบบง่ายๆกินง่ายๆนะครับ ถ้าหากว่า เราเลิกมากนะครับ ทุกคนกันอยู่ในป่าเนี่ย อาจจะทำให้เราอดตายได้นะครับ ทุกคนถ้าหากว่าเรากินยากนะครับ การใช้ชีวิตในป่านี่คือ มีอะไรก็ต้องกินนะครับ ทุกคนกินเท่าที่มีนะครับ ก็กินแบบง่ายๆครับ ก็แค่ทุบๆแค่นี้นะครับ เพื่อนๆมันก็ได้รสชาติแล้วนะครับ นี่ทุกคนตอนนี้เราก็ได้กระเทียมแล้วก็พริกขี้หนูมาทุบให้เละเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ จะเตรียมกระทะนะครับในการ ทำผัดกะเพรานะครับ ทุกคน ซึ่งวันนี้เราก็จะทำแบบง่าย ๆนะครับ ที่สำคัญแล้วนะครับ ทุกคนนี่ครับผมคนอนะครับ ต้องมีด้วยนะครับ มาทุกคนเราทำกันเลยดีกว่า จะตั้งกระทะกันนะครับทุกคน ล้างกระทะนิดหน่อยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเลยครับเพื่อน ใส่พริกกระเทียมนะครับ ที่เราตามไว้ลงไป จากนั้นครับทุกคนใส่หมูลงไปเลยนะครับ ก็คนคน จริงๆแล้วกะเพราเนี่ยเวลาผมทำเนี่ย ผมก็จะชอบที่มันมีน้ำนิดๆนะครับทุกคนแห้งๆนะผมก็ไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ ไม่ได้ที่แล้วนะครับก็ใส่ผงคนอลงไป นิดหน่อย จากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ เด็ดใบกะเพรานี่ครับที่เราเอามาเนี่ยใส่ลงไปเลยครับ เพื่อนครับตอนนี้นะครับกับข้าวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมก็จะ ใส่กระปุกนะครับ แล้วก็ เอากลับไป กินที่บ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมรสชาติดูก่อน อร่อยนะครับเพื่อนๆอร่อยมาก ทุกคนครับตอนนี้นะครับ ผมก็จะ ห่อกลับไป ทานที่บ้านนะครับ ซึ่ง ผมก็จะใช้กล่องนี่แหละครับในการห่อไป คน ดูนะครับ อร่อยมาก นี่นะครับเพื่อนๆ very good สุดยอด ผมกลัวว่าหมูมันจะเสียนะครับ ผมก็เลยจะต้องทำไว้ก่อน เพราะว่าถ้าผมไม่ทำไว้เนี่ย กว่าผมจะกลับไปถึงบ้านนะผมคิดว่ามันจะต้องเสียแน่นอนเลยนะครับ เพราะว่า ไม่ได้แช่เย็นไว้เลยนะครับ วันนี้เนี่ย เพื่อนๆดูครับ นี่ดูสีน่ากินมาก ไม่เป็นไรครับทุกคน งั้นเราก็ ทำกับข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาละครับเพื่อนๆหลังจากที่เราทำกับข้าวไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอากับข้าวเนี่ยใส่กล่องนะครับ เนื่องจากว่าผมเนี่ยกลัวว่าหมูเนี่ยมันจะเสียนะครับ ผมก็เลยรีบเอามาทำกะเพรานะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ได้เวลาที่ผมจะต้องเก็บข้าวของ เดินทางกลับบ้านนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเพื่อนๆไว้วันข้างหน้าเนี่ยผมก็จะมานอนตรงนี้แล้วก็ทำกับข้าวตรงนี้กินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งครั้ง หน้านะครับเพื่อนๆผมจะไม่ลืมข้าวสารอย่างแน่นอนเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆผมก็อาจจะต้องขอลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไป ผมจะขอเก็บข้าวของเพื่อเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา5โมงเย็นนะครับเพื่อนๆกว่าที่ผมจะเดินทางกลับบ้านเนี่ย ถึงน่าจะประมาณทุ่มหนึ่งถึง2ทุ่มนะครับเพื่อนๆไว้เจอกันใน EP ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ